นี่จ้า งามๆจ้า อยู่ในหลุมนี่จ้า งามๆจ้า จบนี่อีกดอนหนึ่งจ้า ตั้งหลักไปจากตรงนี้เนาะ งามแท้พ่อแม่จ้า มันติดหญ้าเด้อ มันเอายาก มันเป็นหญ้าฝอยๆนี่จ้ะ เห็ดอันนี้อีก2 อาทิตย์ ยังมาเก็บได้ค่ะ ดอกเล็กๆอย่างกันเนี่ย รออีก2 อาทิตย์เขาก็ดอกโตขนาดนี้จ้ะ มันเป็นเห็ดที่ว่าโตช้าจ้ะ เดี๋ยวจะว่ายายทำไมเก็บเห็ดไม่เกลี้ยง ไม่ต้องเอาไปหมดหรอกจ้ะ เดี๋ยวเอาไปไม่ไหว เต็มป่าเลย เอาไว้ให้คนอื่นเขามั่ง โอ้จ้า ตรงนี้จ้ะ ยุงกัด สวัสดีค่ะ มาค่ะ เก็บเห็ดด้วยกันค่ะ ต่อจากคลิปที่ผ่านมาด้วยจ้ะ เห็ดงามๆเลยจ้า เก็บเห็ดด้วยกันจ้า เห็ดมันปูดำ ดงเห็ด เห็ดดงเนี่ย ป่าแตกเลยจ้า เดี๋ยวเก็บแป๊บนึงได้จ้ะเด้อ เดี๋ยวให้ดูว่าทำไมถึงบอกเห็ดเยอะป่าแตกเลยพี่น้อง งามๆจ้า ต่อจากคลิปที่ผ่านมาค่ะ พี่น้องคนไหนยังไม่ได้เข้ามา คลิปที่ผ่านมาฝากเข้าชมด้วยเด้อค่ะเด้อ เราเก็บกันทั้งวันค่ะ เยอะไปหมดนู่น ทางนู่นก็มีแต่ดงเห็ด เดี๋ยวเก็บตรงนี้ต่อจ้ะ ฝนจะเทแล้วจ้ะ รีบแล้วจ้ะ มาตั้งแต่คลิปที่แล้วจ้ะ อันนู้นดอกมันเสียจ้ะ เต็มไปหมด ดงเห็ดค่ะดงเห็ด อันนี้มันอยู่ติดกับเห็ดพิษนะคะเด้อเห็ดพิษอยู่ข้างล่างเนี่ย เนี่ยข้างล่างเนี่ยเป็นเห็ดพิษ Myrkky sieni mä ei ottaa tämä kohdalla. เฮ้ยเฮ้ย vaarallinen ไม่เอาเด้อจ้ะเด้อถ้าเห็นแบบอย่าไปเสียดายนะ นะ myrkky sieni ei ota โว้ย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  Vaarallinen เก็บเห็ดโปรดระมัดระวังเด้อ นี่แหละค่ะถึงบอกว่าไม่ค่อยอยากจะไปขายให้ใคร ไปให้ใครกินก็ไม่อยากไปให้เหมือนกัน มันอันตรายเราด้วยจ้ะเกิดเขาเบื่อเขาเมามา คนที่ซวยเนี่ยคือเราจ้ะ แต่จะว่า เก็บไปฝากเขาฝากเขามันก็ไม่ดีเด้อ เอากวางกัดแป๊บนึงจ้ะ หลักฐานจ้ะ ฮีริวิแกละไปเนี่ยอันนี้แหละค่ะเหากวางเห็บกวาง เนี่ย โอ้ย มันจะเข้าหู ระวังแต่มันจะเข้าหู หนาวหนาวแต่มียุงไหมพี่น้อง เคยมีไหม ฮึดแต่เนี่ย ฮึดแต่แน่นไหมเนี่ยไม่นุ่นกู้กูล ตุแลสู้ หุ่น หุยหุยหุย อันตรายแล้วพี่น้อง ยุงเข้าคอ กำลังติดพันอยู่กลืนซะเลย โอ้ยเยอะไปหมดพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันจะนั่งทับเห็ดดอกเล็ก ก็เลยกลายเป็น ยากจ้ะ นี่จ้า นี่จ้ะ รอยมีคนมาก่อนยายสนรอยเขามาเด็ดเอา นี่แหละค่ะถึงบอกว่าเด็ดเอา เวลาคนไหนมาทีหลังเขาก็จะได้มาเก็บ แบ่งกันกิน ไม่ใช่เอาเล็กๆน้อยๆเอาไปหมดเนี่ยรอยเขามาเด็ดเอาจ้ะ เราก็เหลือไว้ให้เขาด้วย <laughs> อยู่บนตอ อยู่แต่มันจะขึ้นไปอยู่บนตอแล้วจ้ะ เยอะไปหมดจ้ะ จ้ะ คานมั่งเดินมั่งเด้อ กระเดือกตะกร้ามาไม่ไหวเด้อ ฟังเสียงลมเด้อพี่น้องว่าจะหนาวขนาดไหน เห็ดเลยกรอบเลย โอ้ย มันๆ อันไหนถอนขึ้นก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ถอนที่ว่ารากมันไม่ขึ้นมาด้วยนะ แบบนี้ อุ้ย ถ้าอย่างกันเนี่ย เหง้าเขาหลุดจ้ะ แบบนี้โอเคเลย โอ้ย ออนซอนจ้า มาอีหายหลัน Tosi paljon sieniä. น่ะ ดีที่มันไม่มีฝน แล้วก็จะเก็บกันยาวๆ ไปค่ะ หมดไม่รู้ว่ากี่ดงกี่ดอนจ้ะ ป่าทั้งป่ามีแต่เห็ด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากเข้าชมคลิปที่ผ่านๆ มาด้วยค่ะ นู่นค่ะ เพียบมีแต่เห็ด เห็ดทั้งนั้น เป็นป่าเป็นดงเป็นดอนค่ะ ถ้าทำคลิปเดียวก็เก็บวันหนึ่งก็ไม่หมดจ้ะ นู่นอีกดอนค่ะ เยอะแยะไปหมดน่ะ มองไปมีแต่เห็ด ซาบลาบเลยค่ะ ช่วงนี้มันอากาศมันมืดเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดเบื่อเยอะเยอะ เห็ดเบื่อเห็ดเมาเยอะมากเลย เดี๋ยวมานั่งคัดตรงนี้ ก่อนจะใส่ตะกร้ากลับบ้าน เดี๋ยวมาเทกอง เมื่อกี้เก็บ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 แล้วก็คัดก่อนกลับบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ตะกร้ายายอยู่นู่น ห่อข้าวห่อน้ำอยู่นู่น <laughs> เก็บกองไว้พี่น้องเอ๋ย เรียงระแบมไปเลย เก็บกองไว้เดี๋ยวค่อยเดินตาม เพราะว่าเราจะกระเดือกตะกร้าไปมันเก็บยากเด้อจ้ะเด้อ จะโยนตะกร้าไปด้วย เก็บไปด้วยมันเสียเวลาพี่น้องเลย เก็บมันอย่างกันนี่แหละ ค่อยว่ากัน ไม่ว่าซ้ายไม่ว่าขวา ไม่ว่าหน้าไม่ว่าหลัง เห็ดทั้งนั้น อ้าย กับป้าละยน มันจ้ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เอาไม่ได้เด้อ งามจ้า Aika paljon. Tosi mukava kerää massa. เต็มไปหมด มีแต่เห็ดพี่น้อง เดี๋ยวตั้งฉากไปจากนี้ แต่กล้องก็ไม่โอเคเท่าไหร่เด้อ <laughs> ทำไมถึงบอกว่าไม่โอเค มันต้องตัดอยู่เรื่อยจ้ะ ลากยาวเหมือนโทรศัพท์ไม่ได้ โทรศัพท์ลากยาวได้เป็นวันก็ได้ แบตเตอรี่หมดก็เลยจ้ะ แต่อันนี้ลากไม่ได้จ้ะ จ้ะ นู่นจ้ะ เห็ดทั้งนั้น มีแต่ต้นเห็ดกับต้นสนกับต้นคริสต์มาสตอนนี้ โอ้ย เก็บมันเก็บม่วนเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บด้วยกันจ้า บางทีอาจจะลืมตัว หันกล้องเร็วก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจก็ไม่เอาจ้ะ กลัวจะเป็นเห็ดเมา มันเปื่อย มันเละอยู่ นู่นอีกดงนึง ดงนี่เอาไว้คลิปต่อไปเด้อ เดี๋ยวกลับไปเก็บเนาะ เดินมาดูก่อน เดินข้ามป่ามาตรงนี้ว่ามันมีไหม โอ้ย ออนซอนเต็มไปหมดจ้ะ โอ้โหโห ดอนนี่ก็จะเอาไปบ้านไหวไหมเนี่ย มาตั้งแต่คลิปที่ผ่านมาแล้วจ้ะ <laughs> ยายจะหาบออกป่าไหวไหม นี่จ้ะ นี่จะเป็นมอสมันสั้น มันก็จะ ขามันจะสั้นด้วยจ้ะ งามจ้ะ เก็บตามอัตภาพเด้อพี่น้องเด้อ ดึงเอามั่ง สอดเอามั่ง ถอนเอามั่ง คานไม่ได้ ตรงนี้กิ่งไม้มันเยอะ โดนหาที่นั่งจ้ะ เก็บมันเก็บม่วนจ้า เห็ดเยอะป่าแตกเลยจ้า เก็บจนไม่ห่วงตะกร้าแล้วจ้ะ มันอยู่ในหลืบจ้ะ บ้านยายมันอยู่กะดงเห็ด นู่น เก็บกองสาบลาบมาเต็มอยู่นู่นพี่น้องเอ้ย มันเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราจะจบคลิป เนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเก็บโดนนี้นะคะ เต็มไปหมดมีแต่เห็ด ทั้งป่าเนี่ยมีแต่เห็ดค่ะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูจ้ะ เพราะว่าเก็บกันทั้งวันก็ไม่หมด วันนี้มันไม่มีแสงแดดจ้ะ ไม่มีแสงแดดไม่มีฝนก็ยังดี ก่อนจะจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ขอคัดเห็ดนิดนึง คนไหนไม่รีบร้อนก็อยู่เป็นเพื่อนกันเด้อ ตัดขาเห็ดด้วยกันจ้ะ ทำไมต้องทำแบบนี้ กระเดือกกระต้าไปด้วยไม่ไหวจ้ะ ตอนเก็บนะคะ ไหนจะกล้อง มือนึงถือกล้อง มือนึงถือตะกร้ากระเดือกไป ทั้งเด็ดทั้งเก็บมันก็เกะกะเนาะค่ะเนาะ ก็ทำแบบนี้เอา เวลานั้นเราก็มาคัดแบบนี้จ้ะ ถุงมือ คัดเอาแต่เห็ดนี่แหละค่ะ ยายสนก็จะทำแบบนี้ ถ้าคลิปไหนไม่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องได้ชม ยายสนก็จะทำแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ไปถึงบ้านก็ไปเอาตะแกรงร่อนเลยจ้ะ เอาตะแกรงร่อนผลไม้ร่อนร่อนร่อน เอาเข็มสนออกเลย มันก็จะง่าย แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ได้ตัดอันนี้ด้วยจ้ะ ตัดลึกหน่อยก็อย่าว่าเด้อ บางทีขาเห็ดมันช้ำจ้ะ อันนี้มันเป็นดินจ้ะ ทำไมยายถึงคัดไปแบบนี้ เวลาเราเอาไปบ้านนะจ๊ะ บอกกันตรงๆ เวลายายเอาไปบ้าน แล้วทีนี้ยายเอาไปเทใส่เข่งหรือว่าไปลายเอาไว้ที่ว่านอกชานบ้านนะคะ ระเบียงบ้าน ถ้ามีคนมาซื้อคุณตาก็จะเอาขายให้เขา แต่ทีนี้ถ้าเราเก็บเห็ดมันเบื่อมันเมาเห็ดเมาเห็ดพิษไปปนไปน่ะ เกิดเขาไปกินน่ะ มันจะอันตรายสำหรับเราเด้อ แต่อันนี้ก็มาถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูได้ชม ไม่ถ่ายทำให้ชมทุกคลิปหรอกค่ะ มันจะเสียเวลาพี่น้องบางคนก็อยากชมเก็บเห็ด แต่อันนี้มันท้ายคลิปแล้วค่ะเนาะ ก็เลยมานั่งคุยกันพักเหนื่อยไปด้วยจ้ะ นี่แหละจ้ะ สำหรับพี่น้องคนไหนที่ว่าว่างๆ เข้ามาชมก็ชมไปด้วยกันว่า เออยายทำไปแบบไหนก็นี่แหละค่ะ ก็จะทำไปแบบนี้จะเลือกเห็ดสะอาดไปจากป่าเลยเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ามันอันตราย อีกอย่างหนึ่งรากของเขาอย่างกันนี่เราก็ได้เอาฝังไว้เหมือนเดิม ก็ความคิดของเราเองเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เราก็กะว่าเหง้าของเขามันจะขึ้นอะไรอย่างกันนี้ เราก็ไม่อยากเอากลับบ้าน ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อค่ะเด้อ เปลี่ยนคอนเทนต์มันจะได้ไม่หายจ้ะ จากอีสานฟินแลนด์ยายสนฟินแลนด์คนเดียวกันค่ะ เพราะว่ายายสนเปลี่ยนชื่อช่องมา 3 รอบแล้วจ้ะ ยายสนชีวิตในฟินแลนด์คนเดียวกันนั่นแหละค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว ดูแลสุขภาพกันค่ะ Heippa kaikille, thank you so much. ดูแลสุขภาพกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ